สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำสูตรนะคะบำรุงบอนสี นี่คือบอนสีช้างเผือกใบบัวค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ กอเขาใหญ่มากเลยนะคะพุ่มใหญ่พุ่มสวยค่ะ กำลัง แตกหลอดออกมาอีกนะคะ สีเขานะคะ สีสวยสีแจ่มสีเด่นชัดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาทำสูตรบำรุงเขานะคะ พร้อมกับเร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะทำให้ลำต้นแข็งแรงรากแข็งแรงนะคะ สีสันสวยงามนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของป้าม๊อกก็จะมีนี่ค่ะ นมถั่วเหลืองนะคะ นมถั่วเหลืองนี่ก็จะมีโปรตีนสูงนะคะ ช่วยบำรุงลำต้นนะคะ ให้ลำต้นใหญ่ลำต้นอวบ แล้วก็แข็งแรงนะคะ พร้อมกับบำรุงใบให้ใบใหญ่ใบหนานะคะ ต่อมาก็จะเป็นผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ผงชูรสก็จะช่วยบำรุงรากนะคะทำให้รากแข็งแรงรากเดินดีนะคะ พร้อมกับบำรุงลำต้นให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มวิตามินซีนะคะ หรือจะเป็นเครื่องดื่ม เกลือแร่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วย บำรุงลำต้นให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ให้รากเดินดีรากขยายนะคะ พร้อมกับบำรุงใบนะคะทำให้ใบสีสวยสีสดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะป้าม๊อกก็จะใช้น้ำเปล่าอยู่ที่5 ลิตรนะคะ นมถั่วเหลืองนะคะป้าม๊อกก็จะใช้อยู่ที่3ช้อนโต๊ะค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อมาก็ชูรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เครื่องดื่มวิตามินซีนะคะ ป้าม๊อกก็จะใช้อยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็นำไปรดบอนสีของเราได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเรามารดกันเลยนะคะรดไปที่โคนต้นเลยนะคะ สูตรนี้นะคะป้าม๊อกก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ รดไปเลยค่ะ รดให้ชุ่มนะคะ เร่งสีนะคะ ให้สีสวยสีสดเลยค่ะ ใบใหญ่ใบหนานะคะ นี่ก็จะเป็นกวนอูค่ะ รดไปเลยนะคะ แตกใบออกมาสีสวยเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ รับรองเลยค่ะบอนสีของเพื่อนๆนะคะ จะสีสวยสีสดนะคะ แตกหน่อแตกกอดีนะคะ พุ่มใหญ่ใบสวยเลยค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ